สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เราจะยังอยู่เรื่องเดิมนะคะ คือการหาคำตอบในวงเล็บค่ะ เรามาดูค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 169 ค่ะ เตรียมปากกาขึ้นมาด้วยเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เรียนเรื่องตรวจสอบความเข้าใจหน้า 169 แสดงวิธีทำเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อ 1 ค่ะ หาผลลัพธ์ของในวงเล็บ 215,280 ลบ 85,630 หารด้วย 25 ในแนวตั้ง ในแนวตั้งก็คือให้นักเรียนแสดงวิธีทำเลยใช่ไหมคะ เรามาดูค่ะ วิธีทำค่ะ 215,280 ตั้ง ลบด้วย 85,630 ค่ะ เรามาลบช่วยกันเลยนะคะ 0 ลบ 0 เหลือ 0 ใช่ไหมคะ 8 ลบ 3 เหลือ 5 ค่ะ 2ลบ6ไม่ได้ใช่ไหมคะ ยืมค่ะ ตรงนี้เป็นเหลือ 4 ตรงนี้เป็น 12 12ลบ6เหลือ 6 ค่ะ 4ลบ5ไม่ได้ค่ะ ยืมค่ะ 1 เหลือ 0 ตรงนี้เป็นนะคะเท่าไหร่คะ 14 14ลบ5เหลือ 9 ค่ะ 0ลบ8ไม่ได้ค่ะ ยืมค่ะ จาก 2 เหลือ 1 ตรงนี้เป็น 10 ค่ะ 10ลบ8เหลือ 2 ค่ะ 1 ไม่มีตัวลบชักลงมาค่ะคำตอบที่ได้คืออะไรคะ 129,650 ค่ะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วเราก็ไปทำอะไรคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือไปหารด้วย 25 ใช่ไหมคะ เราก็ตั้งค่ะ 129,650 หารด้วย 25 เราใส่เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายหารยาวเลยนะคะนักเรียน เรียนได้เครื่องหมายหารยาวแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นนักเรียนก็ต้องใช้สูตรคูณแม่อะไรคะ แม่ 25 ใช่ไหมคะ ทีนี้ 25 หาร 12 ไม่ได้ ต้องเป็นหารเท่าไหร่คะ หาร 129 ใช่ไหมคะ 25 อะไรได้ 129 25 1 เป็น 25 25 2 เป็น 50 25 3 เป็น 75 25 4 เป็น 100 25 5 เป็น 125 ใช่ไหมคะ เราก็ได้ 25 คูณ 5 เท่ากับ 125 ค่ะ นักเรียนมีสูตรคูณแม่ 25 อยู่แล้วใช่ไหมคะ9ลบ5เหลืออะไรคะ เหลือ 4 ใช่ไหมคะ2ลบ2เหลือ 0 1ลบ1เหลือ 1 เหลือ 0 ชักอะไรคะ ชัก 6 ลงมาค่ะ 25 1 เป็น 25 25 2 เป็น 50 เยอะเกินไป เอาแค่ 25 คูณ 1 เป็น 25 นะคะ ลบกันค่ะ6ลบ5เหลือ 1 ใช่ไหมคะ4ลบ2เหลือ 2 ค่ะ ชักอะไรคะ ชัก 5 ลงมาค่ะ 25 อะไรได้ 215 25 8 ใช่ไหมคะ 25 8 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 200 ค่ะ ลบกันเหลือ 150 ชัก 0 ลงมาค่ะ 25 อะไรได้ 150 ค่ะนักเรียน 25 6 ใช่ไหมคะ เราก็ได้ 25 คูณ 6 เท่ากับ 150 ลบกันเหลือ 0 คำตอบที่ได้ก็คืออะไรคะ คือ 5,186 ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้คำตอบนะคะ คือ 5,186 ค่ะ เราก็จะได้บรรทัดดังนั้น วงเล็บ 215,280 ลบ 85,630 หาร 25 เท่ากับ 5,186 ค่ะ ตอบของเราก็คือ 5,186 ค่ะ ต่อไปค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหนังสือหน้า 169 ถึงหน้า 170 นะคะ จะมีข้อ 2 ข้อ 3 และสิ่งที่ได้เรียนรู้นักเรียนเห็นไหมคะ ข้อ 2 ก็คือให้ทำในแนวนอน คือนักเรียนต้องแสดงวิธีหมุดใช่ไหมคะ แล้วค่อยมาลอกคำตอบ แสดงวิธีทำแบบที่ครูแอนสอนในคลิปที่แล้ว ข้อ 3 ให้แสดงในแนวตั้งก็คือต้องแสดงวิธีทำเลย และสิ่งที่ได้เรียนรู้ข้อสุดท้ายก็คือแสดงวิธีทำเลยนะคะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ